ออกจากพระธาตุพนมนะคะเข้าสิไป จังหวัดนครพนมนะคะ ตัวจังหวัดไปเลยเนาะตอนนี้อยู่ อำเภอพระธาตุพนมนะคะ เนี่ยกำลังเดินทางออกมานะจ๊ะทุกคน ไม่รู้จะไปนอนไหนเลย ไปอย่างเดียว <laughs> ไปเราไปดูไปที่ตัวจังหวัดกันเลยนะคะ ทุกคนนี่
บ่เป็นหยังแบตเต็มพี่ดิ
อีก53 กิโลนะคะ จะไปหมองจุดที่มันเป็นพญานาคอะค่ะมองหันนะแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมนะคะ ทุกคน
ตอนกลางคืนพอดีตอน
ฮะ
ตอนกลางคืนเปิดไฟพอดี
ก็น่าจะ แต่ว่าเขาอาจจะไปไม่ตลาดเด้เขาไปว่าตรงตลาดเด้
เอ๊ะบ่เป็นหยัง
ไปกันเลยนะคะ ทุกคน ไปเจออีหยังบ่ฮู้แต่ว่าเขาว่าฝนตกแต่ก่อนนะนี่นะคะ ไปเลยค่ะทุกคน อีก53 กิโลนะคะ ไป
บ่มีหยังขาด
บ่มีหยังขาดการค่ะค่ำไหนนอนนั่นบ่ฮู้ว่าจะสิไปไส ไผมีหม่องใดแนะนำก็บอกเลยค่ะ อยู่แถวนครพนมแถวมุกดาหารนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้อ๋อพระธาตุหน่อย สี อย่างสีบนเรืองบ่นี่ อยู่ข้างถนนเลยนะคะ ทุกคนอยู่ข้างทางเลย แถวนี้จะเป็นโซนพระธาตุเนาะ เป็นโซนพระธาตุวัดพระธาตุน้อยสีบนเรือง ตัวนี้จะเป็นริมแม่น้ำโขงเลยนะคะทุกคนนี่ เป็นริมโขงเลยจ้า เขาไม่ให้ขี่จักรยานบอก
ไม่มีค่ะ
เนี่ยเราก็จะไปนครพนมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่นครพนมแหละ แต่ว่าจะไปตัวจังหวัดนครพนมนะคะหมองพญานาคอะค่ะทุกคนหมองลานพญานาคเด้อนี่ น้ำไหลว่าสัน ตอนนี้4 โมงแล้วค่ะ4 โมงกว่าแล้วเด้อ รอดูว่าจะไปนอนอยู่ไส จังไดล่ะบานี้ <laughs> จังแฮง
จังดอกพ่อย
เออจังละพญายพ่อยเอ้ย เนี่ยค่ะ มีพระธาตุอีกแล้ว อยู่ข้างทางนะคะแต่หนูไม่รู้ว่าเพิ่นซื้อพระธาตุหยัง วัดอะไรนะคะ นี่อยู่ข้างทางผ่านมาแล้วสามเนาะ จะมีพระธาตุพนมแล้วก็พระธาตุอหย่างพระธาตุน้อย พระธาตุศรีบุญเรือง อันนี้วัด มารุกนะคะ มารุกค่ะ นคร เออ นี่ค่ะ เป็นวัดที่มีเป็นพระธาตุอยู่ด้านนั้นนะคะ ทุกคน นี่ เดินทางต่อไปเลยจ้า อีกประมาณ30กิโลอ่ะจ้ะจะหอด จังหวัดนครพนมตัวจังหวัดนะจ๊ะ4 โมงแรงนะตั้งจริงไม่ได้มืดแห้งเลยแต่ว่ากระจกโน้มันมืด ไปเรื่อยๆอีกจ้า30 กิโล ค่ะเขาเป็นตลาดด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าอยู่คนละฝั่งคงไม่ได้แวะนะจ๊ะ ตลาดของบ้านกลางนะคะทุกคนบ้านกลาง โซนตลาดนี่แหละแถวๆนี้แหละมองตลาดลาวนั่นน่ะ แต่ว่าอาจจะอยู่โซนๆนี้ขี่เขาไปเลิกๆอีกเด้อค่ะทุกคน ไปกันต่อเลย เนี่ยค่ะผ่านตลาดนัดนะคะทุกคน เราน่าจะไปตลาดนัดในเมืองพุ่นละ ตอนนี้เราจะผ่านมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะทุกคนนี่มหาลัยนครพนมเนาะ มหาลัยใหญ่ๆนะคะนี่ริมติดแม่น้ำโขงเลย
จริงอยู่
ติดแล้วเนาะ แม่นก็จริงมันมาติดแม่น้ำโขงอะไรอย่างมันมีป้ายบอกอยู่ นะคะแล้วก็จะไปกันเรื่อยๆนะคะอีกประมาณ10 กว่าโลนะคะ นี่ค่ะวัดมหาธาตุบ่โอ้มีวัดมหาธาตุบ่ อีกประมาณ10 กิโลนะคะ8 กิโลถึงลานพญานาคนะคะทุกคน บรรยากาศกับท้องทุ่งนาคือบ้านเฮาเลย แต่ว่าฝนอาจจะตกไปค่ะเพราะว่ามันซุ่มกลางทางมันซุ่ม บ้านดงหมูนะคะทุกคน ประมาณอีก4 กิโลนะคะตอนนี้ผ่านแขวงการทางนครพนมจ้า
ไก่ฮอดแล้วไก่ฮอด
ตรงไปเลยอีกประมาณ 3 โล4
แล้ว
โลนี่แหละไปเลยไฟเขียวแล้ว อาจจะสั่นกระโดดดึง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 เนี่ยเด้อ เนี่ยค่ะทุกคน
อุ้ยเขา
คนหลายแห่งภูเขาสวยแห้งคุณประเทศลาวทั้งคน ตอนนี้อยู่ตรงวัดเอียงกันนี่
มองเข้าไปเห็นมัน
วัดมหาธาตุค่ะทุกคนนี่วัดมหาธาตุอ๋อ
ไม่จอดซ้ายสองทางเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูเลยไปหันก่อนหามันจอดก่อนไปหอนบรรเทาลานเท่านั้นก็ได้ อ๋อเนี่ยเขาก็มีหมองให้นั่งกินนั่งซิวนั่งซิว
เราได้เอารถออกมาจอดข้างนอกหรือเปล่า
นะคะ ไม่เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะจอดตรงไหนจอดไฟแดง เนี่ยค่ะบุ้งว่าซอยหยังเขามีงานอิหยังบ่รู้ข้างหน้าเด้อค่ะทุกคนเลยหาสิไปหาจอดมันใหม่เด้อค่ะเพราะรถจอดเต็มมากไม่รู้ว่าเขามีงานอะไรกัน นะคะเดี๋ยวไปหาจอดอยู่ทางขุนก่อน มองเขาขี่ผ่านมานั่นแหละ ไปเลยจ้าเดี๋ยวไปส้มงานก่อนจะเพิ่นมีงานยัง ค่อยไปหาที่นอนที่อยู่ที่อะไรยังไงไปเบิ่งก่อน
ไม่
<laughs> โอ้
นอนอยู่นี่เลยตัวล่ะ
ย เออเนาะ
รถกระจอดนอนได้ จอดข้างทางนอนกันเลยตัว
ก็ แล้วถ้าเบิ่งก่อน แม่น
จะไปกลัวทำไม
มันจังคนจังหลายดีเนาะ
เออ
มันจังบ่เคยมาหยังก็บ่
แบตเต็มเลยดีกว่าไม่อยากเนี่ย
อยู่วัดก็หาเพิ่นอาบน้ำอาบเนื้ออยู่วัดหรือเปล่า
แบตเตอรี่ก็มี
น้ำบ่ต้องอาบก็ได้นอนเย็นเฮาบ่ต้องอาบน้ำ <laughs> ไปค่ะไปหาหม้องจอดรถก่อนวนรถไปรถมาอยู่นี่ล่ะ
นี่ซื้อแบบนี้เลย
แหมมันว่าสิซื้อแบบนี้นะคะ
นี่คือความฝันเนี่ย
รถนอนแบบว่าเต็มระบบ <laughs> ฝันก่อนวันที่1ก่อน ไป ค่ะจอดมัน
นี่คงใหม่พอดี
หนานี่แหละมันไกลก้นใหม่นี่แหละเอ้า คมพอดี ให้จอดได้อยู่เนาะส่วนนี้ ได้เนาะจอดหน้าวัดนะคะ ถอยนิดนึง มึงรถได้คนนั้นมาเห็นว่ามันไกลรถขนาดบ่ พอละ อ๋อ โอเคโอเคตอนนี้จอดอยู่วัด วัดอีหยังอันนี้ วัดนั้นหนูอ่านไปแล้วเนาะเธอนึงนะคะจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน มาถึงตรงนี้เดี๋ยวค่อยเอารถสิ่งต่อนะคะเด้อ
แล้วเตี้ย
ประตูเต็มยกขึ้นโอ้ยอ่ะโอเคมีหยังห้องบ่
บ่กูตั้งแต่ซื้อ
บ่โอเคโอเคโอ้ยรถข่อยเนาะสู อ่ะดึงไว้ว่ากวากไปดึงรถห่าง นี่ค่ะประมาณนี้โอ้ยออกมาก่อน ออกมาก่อนคนกับผู้ใหญ่นึง นี่นี่นี่โอ้ยรถข่อย <laughs> บอปกตินี่สิบ่ได้ตามบ่ดีไงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาขี่รถสิ่งไปเบิ่งทั้งผลนะคะว่าเพิ่นมีหยัง แน่รถเราประมาณนี้นะ ตรงนะคะทุกคนพอไปสิ่งเดี๋ยวคอยเคลียร์ก่อนเนาะ อาจจะไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะคะทุกคนเพราะว่าบ่มีคนถือกล่องนี่ประมาณนี้เด้อเอาอีป๊อปซิ่งกงก่อน